สามสองหนึ่งไป
จุดชนวนแล้ว สุดยอด
ไปลูกไป โอ้ยงามเป็นงามพี่น้องเอ้ย ขอบใจหลายเจ้ เอาอยู่ดีมีแห้งเออโชคโชคหมานหมานลำลำรวยๆ
โอ้โต ดังแห้งเลย ไปแล้ว อ่าตกจนงาม อู้สุดยอดบางนี่ เอาเตรียมจุดชนวนเนาะ
ขอให้ท่านพ่อจงโชคดีสามสองหนึ่งไป
ไปแล้ว โอ้โต บังที่สี่ ขึ้นคักขึ้นงามขนาด
เอาติดตามไปด้วยบังไฟหมื่น กำลังขึ้นสู่ฐาน
ทางนั้นบังไฟหมื่นทางนั้น
งาม
โอ
บังไฟหมื่น้ขึ้นสู่ฐานเนาะยังตกแต่งยังบ่ทันแล้ว
โต ยังไปเรื่อยๆพุ่นนะ
เอาพยายามเด้อบังไฟเด้อแต่ละบังบังน้อยบังใหญ่ เออพยายามล่างลงหางล่างหูให้มันแล้ว
บังไฟแสนบังที่หก ขึ้นฐานไปที่เอ็มฮ้อยเนาะ
ทิศขอทาง ฮัลโหล เอา ขอให้ท่านพระสุขและท่านบุญนอกสัทิราชจงโชคดีสามส องหนึ่งไป ไปลูกไป ไปลูกไป
หลังที่เจ็ดกำลังขึ้นหางขึ้นฐาน
มาแล้วเด้อ ดอกดงเยาวชนทั้งหลาย เอ่อบอกว่าบังไฟ มือ มันเป็นสิ่งไว้ไฟคนใดก็เลยได้ยับยับออกไป เจ้าเพื่อความปลอดภัยพร้อมแล้วว่าผู้เมา เออพร้อมแล้ว ให้บังไฟมือผู้ขาผู้จักซื้อและเจ้าภาพผู้สนับสนุน บังไฟดังกล่าว เตรียมพร้อมขึ้นสามสองหนึ่งไป เอาผู้ขาผู้จักซื้อเพิ่น เอาขึ้นงามๆดันขึ้นเลยเด้อเด้อเด้อ เออจูดถวายฟ้าถวายแถนกันหน่อย
อ่าเดี๋ยวรอจะเบิ่งบั้งไฟแสนในบัดนี้
เจ้า เอาบังไฟ แสนของเสียแดงโดมค่ำพร้อมแล้ว เอา เอาเพิ่นบ่ได้ปล่อยผลนาแก้วบ่ เอาบ่ได้ปล่อย <laughs> เอา ทีมงานบังไฟ บังผู้เฮาหางเครื่องเกี่ยวพร้อม ผู้ใดมีโทรศัพท์กลับมาล่อลงทายไว้เด้อขอหน่อยเด้อ อ่ะปล่อยผู้สักคนเด้อปล่อยหางเครื่องสักคนเด้อ
ตู้
โอเคแล้วบอ ขอให้เสียแดงโดมคำจงโชคดี
อย่างดังเลย
สามสองหนึ่งไป ไปขึ้นสูงสูง ลงซาซาได้เวลาหลายๆเด้อครับเด้อ ขอให้เสียแดงโดม้คำจงโชคดี
อู สุดยอด
ขึ้นงามหลายพี่น้อง โอ้ยคักหลายคักหลาย เจ้า ค่อยได้เอาค่อยๆเด้อลูกหลานเด้อ เออ บั้งไฟบางนี้สนับสนุนจากโรงงานน้ำดื่มแก้วฟ้าพี่ชัยประจำบ้านบุงนาดี ทั้งเสียเฮียวและก็เจสุบัน เนาะ พร้อมด้วยครอบครัวลูกหลาน เอ่อจูดบั้งไฟถวายฟ้าถวายแผนขอฟ้าขอฝนประจำปี เอาตอนนี้เจ้าของมันกำลังปล่อยฝนหาแก้ว หลายได้พี่น้อง เออหลายล้านอยู่ได้ ประมาณสิบล้าน เอาเข้าไปพี่น้องเอาเข้าไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ค่อยๆเด้อเด้อ
ห้ามโดด
เอาค่อยๆค่อยๆเออปล่อยฝนหาแก้วมาเนาะ
โอ้ยชาวพัน
โอ้ยยังหลายยังหลาย เอา เอา โอ้ย ปาโท ทีมงานบั้งไฟเฮาเก่าน้ำบ่ได้ โอ้
ขอมาจัดให้รถแห่ออนิวมิวสิค
ย จับจับบ่ทันพี่น้อง
ได้สาวพันได้สาวพัน
เอายังหลายยังหลาย เอาขออนุญาตผู้เบา เอาปล่อยฝนหาแก้วไปเรื่อยๆเอาปล่อยล้งพี่น้อง
โอ
เออ ปาโท เอาเข้าไปเด้อลูกหลานเด้อยังหลาย เออยังวานลงเรื่อยๆยังวานลงเรื่อยๆ เออ เออสำหรับปีนี้ เออสถานที่บ้านบุงน่าดี เนาะเขาไหนเนาะ เอาปล่อยผู้เลยนะเขาไหนเด้อ เอาพร้อมเลยบ่ เอาปล่อยห่างเครื่อง ผู้เบาดีเจเฮาปล่อยผู้ เออ ขอให้โชคโชคมันมัน
บังไฟแสน
เจ้า
บังสุดท้ายของงาน
บังไฟบางนี้เป็นบังไฟ ทางโรงงานน้ำดื่มแก้วฟ้ามีชัย ประจำอยู่บ้านดงนาดี ก็คือเสียเฮียวและเจสุบัน เนาะ เป็นบังสุดท้ายท้ายสุดสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้ ถ้าพร้อมแล้วพี่น้องหันหน้าหันตาสาม
คืองามมากนี่
ไปโรงงานองคององคองพี่น้อง <laughs> ไปโรงงานหมดแล้ว
สุดยอดเลย
ขอมาจัดให้รถแห่ออนิว
อ้าวคือเนื้ออย่างเดียว
ยกต่อเด้อยกต่อเด้อไปเรื่อยๆดีเจจะแทงแล้วกับทีมงานรถแห่ออนิว
บั้งไฟใหญ่เบิด บั้งไฟน้อยยังเหลือหลายพี่น้องเอ้ยแต่ว่า สิขอปิดคลิปเพียงส่ำนี้ก่อน โอเคพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า